เออ วันนี้เราก็มีพัสดุมาส่ง หลังจากมีพัสดุมาส่งเราก็เดินเข้าบ้าน เดินเข้าบ้านแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าพัสดุนี้คืออะไร ไอ้สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือ สบู่มาร์คทองคำหรือสบู่ล้างหน้ามาร์คทองคำนั่นเอง เราก็ไม่รอช้านะครับ เราก็เปิดออกมานะครับ ได้สบู่หนึ่งก้อนนะครับ เราก็ดูในกล่อง เอ๊ะ มันก็มีแค่กล่องเดียว นอกจากนั้นเราก็ดูสรรพคุณของมัน โห เป็นสบู่ดูดีโกไวท์นิ่ง แอนเน่เซพัทนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาแกะนะครับ พร้อมที่จะล้างหน้าว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ ผมได้ทดลองนะครับ ได้สบู่จากบริษัทดูดีเน็ตเวิร์กนะครับ เราก็ล้างน้ำแล้วก็เราก็ขัดขัดถูถูขัดขัดถูถูแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็ล้างน้ำนะครับ ล้างไปเรื่อยๆสามรอบสี่รอบนะครับคือก็ดีนะ โอเคหน้ารู้สึกว่าหน้าใสขึ้นนะครับ หรือว่าล้างครั้งแรกหน้าก็รู้สึกว่าจะเออดูดีอะสมชื่อเนาะนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ สบู่นะครับ ดูดีนะครับ Go Whitening นะครับ สบู่ล้างหน้าหรือสบู่มาร์กหน้านั่นเองนะครับสรรพคุณก็ตามนี้เลย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเป็นสมาชิกหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ สามารถ inbox สอบถามได้เลยนะครับ